นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog เบื้องหลังโอปป้าอีสานอีกแล้วนะครับเอ่อทั้งวันเราก็เรียนมาเยอะแล้วแล้วก็ทำงานนะครับ คราวนี้ตอนเย็นก็จะมีการ relax นิดหน่อยนะครับ ก็ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็อาจจะมายิมอยู่ประมาณสักครั้งสองครั้งนะครับ <laughs> หรือบางทีก็กระโดดตบอยู่บ้านนะครับ แต่วันนี้นี่เรามาแบบฟิตเนสนะครับ มันจะมีทั้งแบบไปยิมมวย มันจะมีทั้งแบบว่า มาฟิตเนสนะครับ ซึ่งวันนี้เลือกมาฟิตเนสอยู่แถวบ้านเองนะครับ ถูกและดีมากเลยครับห้าสิบบาท เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอ้โห เบื้องต้นนะครับ เราก็ มาอย่างองอาจนะครับ เอาลืมเอากุญแจรถ <laughs> นะครับ เออ เป็นคนที่เยี่ยมมากนะครับ ลงรถแล้วแม่งลืมปิดรถนะครับ โอ้ สุดยอด อ่ะ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าตายิม อันนี้อันนี้เป็นหน้าตายิมนะครับ ที่ที่เรามา ห้าสิบบาท คือแถวบ้านโอป้า อันนี้คือแถวบ้านนะครับเนี่ย <laughs> อุดรธานีนะครับ บางคนบอกอยู่ไหน อุดรธานีนะครับ แล้วแน่นอนครับ อยู่อยู่ใกล้ฟิตเนสก็จะมีเอ่อบรรดาของกินเช่นเซเว่นนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นตรอกของเนื้อย่างเกาหลีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะ อ่าพาเข้าไปดูฟิตเนสกันนะครับ มาเลยมาเลยมาเลย ตัวนี้ตัวนี้จะพาไปดูผู้ชาย ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ <laughs> ว้า เนี่ยฮะ มีหลายที่มากๆ อือหืออือหือ ว้าว โอเคนะครับ เอาละครับ เราก็อยู่ในยิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มต้นที่การวิ่งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป ยกเวทแล้วก็ต่อยมวยเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่โอป้าออกกำลังกายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะยืดเส้นยืดสายก่อนนะครับ อันดับแรก อันดับสองนะครับโอป้าก็จะไปยกเวทนะครับ ซึ่งเวทเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆจะเล่นนะครับ มันก็มีส่วนดี ไม่ต้องกลัวกล้ามขึ้นครับ เออไม่ต้องกลัวกล้ามขึ้น นอกจากว่าพี่จะยกแบบหนักมากๆ แล้วก็ยกเยอะมากๆ อย่างโอป้ายกนะครับ ก็ยกตั้งแต่ สิบกิโลขึ้นไปนะครับ ถึง ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นโอป้าก็จะยกประมาณนี้ แต่ถ้าพี่ๆยกประมาณ หนึ่งกิโล สามกิโลก็ได้ครับ ก็ทำให้เอ่ออย่างอย่างที่บอกครับ เวลาที่เราจะ ควบคุมน้ำหนักหรือเราจะรักษารูปร่างเราให้ดูสุขภาพดีนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องลดน้ำหนักนะ จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราต้องเปลี่ยนไขมันเป็นกล้ามเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะน้ำหนักเท่าเดิม แต่ว่ารูปร่างเล็กลง อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ โอ้โห ดูเหมือนผู้เชี่ยวชาญ <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้มันเป็นจริงๆนะครับ คือตอนที่เราไปต่อยมวยแรกๆ เราพยายามแบบอดข้าวอดน้ำไปต่อยมวยเกือบเป็นลมนะครับ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแบบจะ อ่าทำให้ตัวเองนะครับมีรูปร่างกระชับขึ้นนะครับ ก็เอาไขมันมาเป็นพลังงานอย่าอดข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นในการออกกำลังกายที่จะให้สัดส่วนดีจริงๆ มันไม่ใช่การอดข้าวโอเคไหมอย่างโอป้าก็กินทุกมื้อนะครับ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของโอป้าครับ ในอาทิตย์หนึ่งคุณควรมาออกกำลังกายบ้างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ยังดีครับ หรืออาทิตย์ละประมาณ สองสาม ครั้งแบบนิดๆหน่อยๆกระโดดตบอยู่บ้านก็ได้ ถ้าวันไหนโอป้าไม่มาก็กระโดดตบประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ข้อหนึ่งครับรูปร่างเรานะครับมีรูปร่างที่ smart และหุ่นดีนะครับอ่าหุ่นดีที่นี้อาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องผอมไปหรืออ้วนไป แต่เป็นรูปร่างที่ ดูสมส่วนดูสัดส่วนแล้วก็สุขภาพแข็งแรง บอกเลยครับว่าสุขภาพหรือ healthy เนี่ยเป็นนิสัยอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องฝึกนะครับ เพราะว่าเวลาที่คุณฝึกในเรื่องของการมีสุขภาพดีนะ มันจะทำให้คุณเนี่ยมี energy สูงมากๆนะครับ แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณแบบเจ็บป่วยนะครับ คุณไม่สามารถที่จะมี energy สูงได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาวิ่งกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะวิ่งด้วยกันนะครับ <laughs> เออตอนนี้เราก็จะเพิ่ม speed สักหน่อยนะครับ มามาดูซิว่าโอป้าจะทำได้ขนาดไหนนะฮะ มาขอวางโทรศัพท์ให้ก่อนนะครับ คุณก็จะเห็นหน้าโอป้า นะครับ เดี๋ยววางตรงไหนดีนะครับอ่านะครับอึ๊บนี่เป็นความนี่เป็น vlog ที่ real มากๆนะครับเอ่อเวลาที่ถ้าเกิดว่าเริ่มวิ่งนะครับ ก็เริ่มวิ่งจากเล็กๆก่อนก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ speed สามมันน้อยเกินไปนะครับ วิธีการวิ่งถ้าอยากได้เหงื่อเร็วๆนะครับ ที่ที่โอป้าทำนะครับ เนี่ยตอนนี้อยู่บนโลวิ่งนะ ไม่ต้องตกใจเป็นเป็น vlog ที่แบบบอกเลยว่าเนียนมาก <laughs> ไม่มีตัดต่ออะไรเลยนะครับเอ่ออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้เห็นเบื้องหลังนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างสมมติโอป้าต้องสอนหนังสือทุกวันใช่ไหมบางทีทำไมมี energy energy ก็มาจากหลายอย่างนะครับ มาจากทั้งการกิน การดูแลสุขภาพ การนอน การออกกำลังกาย การเติมอาหารสมองให้กับตัวเอง การเสพสิ่งดีๆให้กับตัวเอง อันนี้นะครับเป็นต้น แล้วก็เทคนิคในการวิ่งอ่ะสำหรับถ้าใครอยากวิ่งไกลมีลู่วิ่งอยู่บ้านหรือไปวิ่งตามฟิตเนส พอคุณเริ่มปรับความเร็วขึ้นนะครับ ไปที่อ่ะอย่างโอป้าก็จะเริ่มปรับเป็นที่ระดับหกละนะครับอ่ะ เราก็เดินก่อนสักนิดนึงแล้วเราก็จะเริ่มวิ่งนะครับ โอ้โห มีความสั่นสะเทือนจริงๆนะครับ พอเราเริ่มวิ่งนะครับ แล้วพอเราวิ่งไปสักห้าทีเราก็ปรับระดับ ความเร็วขึ้นเร็วขึ้น พอเราเร็วขึ้นสักระยะหนึ่งเราก็ปรับช้าแต่ไม่ใช่ช้าแบบกะโหลกกะลานะครับ สมมติว่าเราอยู่ที่ระดับสิบเราก็ถอยมาเป็นแปด เจ็ด หก แล้วเราก็ค่อยขึ้นไปใหม่นะครับ มีการพักแป๊บหนึ่งนะครับโหสั่นนะครับ รู้สึกว่าโอ้โห สั่นดีสั่นดีไหมครับ <laughs> เออนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายไปให้ดู เดี๋ยวตอนต่อยมวยถ่ายให้ดูอีกทีครับ โอเค เราวิ่งเสร็จบนลู่วิ่งนะครับ เราก็จะยืดเส้นยืดสายอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่เราจะไปยก เวทนะครับ การยกเวทมีข้อดีนะครับทำให้กล้ามเนื้อกระชับแข็งแรงได้เร็วมาก แล้วก็เผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะมากๆ ซึ่ง โอป้าเป็นคนที่ชอบเล่นเวทมากๆ ชอบเล่นตั้งแต่สมัยม.ต้น เพราะว่าเราเองเป็นนักกีฬา มาตั้งแต่ม.ต้นนะครับ ก็จะชอบเล่นสิ่งนี้ โอ้ตอนนี้เหงื่อเหงื่อแตกแล้วเหงื่อแตกแล้วเหงื่อแตกแล้ว <laughs> อ่ะเราก็ใส่กางเกงมวย ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าทำไมสั้นปรื๊ดเนี่ย <laughs> เอายางบังไว้อยู่ ชอบมากนะครับเพราะป้าก็มีกางเกงมวยของแฟร์เทคหลายตัวเลยทีเดียว ที่บอกเนาะเราชกมวย กับเล่นบาสเกตบอล ฟุตบอลเทนนิสปิงปองโอ้โหเล่นไปหลายชนิดเลย แต่ชอบที่สุดก็คือมวยกับบาสเกตบอลครับ <sighs> โอเค เดี๋ยวขอยืดเส้นยืดสายก่อน แล้วตอนไป ต่อยมวยเจอกันอีกครั้งนึงครับ